สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กาสะ
อุกาสะ
กายกรรม
กายกรรม
วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
กรรมทั้งสามนี้
กรรมทั้งสามนี้
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
เคยสบประมาท
เคยสบประมาท
พลาดพลั้ง
พลาดพลั้ง
ต่อหน้าก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
ลับหลังก็ดี
ลับหลังก็ดี
ได้ก็ดี
คิดได้ก็ดี
คิดไม่ได้ก็ดี
คิดไม่ได้ก็ดี
ขออโหสิ
ขออโหสิ
กรรมนี้
กรรมนี้
ให้กับข้าพเจ้า
ให้กับข้าพเจ้า
ขอกราบเท้า
ขอกราบเท้า
เข้าสู่พระนิพพาน
เข้าสู่พระนิพพาน
ณปัจจโยโหตุ
นะปัจจโยโหตุ
เอาถือสายสิญจน์ไว้ก่อนนะครับ เอาละถือตอนนี้ม้วนได้แล้วม้วนได้
ตรงจับสายสิญจน์ไม่สำคัญอะตรงตังใส่พานสำคัญ แม่ต้องจับทำไม เอาเดินพานดิ เดินพานเดินพานตรงนี้สำคัญสายสิญจน์ไม่สำคัญหรอก
ครับก็ไม่มีไม่มีพิธีอะไรมากมายนะครับก็จบพิธีลงแค่นี้นะครับ เพราะว่าไม่มีใบสีเราก็ไม่ต้องเวียนเทียนและก็ไม่ต้องเจิม หน้าผากหน้าไม่ต้องเสียแม่ซื้อก็สะดวกดีนะครับ
เชิญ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  เชิญเชิญ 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 โอ้ ได้เลย